สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Typescript นะครับ กับคอร์สที่มีชื่อว่าพื้นฐานการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ อยู่ในซีรีส์ของเจาะลึก Typescript นะครับ ผมมายธาดาหวังธรรมมั่ง ปัจจุบันนะครับเป็น เอส ไอ อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ผมมีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมนะครับมามากกว่า สิบ ปีนะครับ แล้วก็ผมก็มีประสบการณ์ในการสอนเขียนโปรแกรมในมหาวิทยาลัยของรัฐประมาณ สาม ปี หลังจากที่คุณเนี่ยได้เรียนรู้นะครับเรื่อง type นะครับเพิ่มขึ้นใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปลงรูป type จาก Object ในรูปแบบต่างๆ การประยุกต์ใช้งาน key of ร่วมกับ generic เพื่อให้เราสามารถที่จะ reuse ใช้งานฟังก์ชันได้นะครับ รวมถึงการเรียนรู้ utility type ต่างๆนะครับ เพื่อลดความซ้ำซ้อนในการเขียนโค้ด หรือในการเขียน type ที่ซ้ำกันนะครับ โดยใน อี พี นี้นะครับ คุณก็จะได้เรียนรู้พื้นฐานการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุด้วยภาษา Typescript นะครับ รวมถึงแนวคิดต่างๆนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในภาษา JavaScript เองนะครับ แต่มันจะเป็นแนวคิดที่อยู่ในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษา Java หรือ C Sharp ก็ตามนะครับ โดยใน อี พี นี้นะครับ เราก็จะเรียนรู้ในส่วนของทั้งเรื่องของการสร้างคลาสนะครับ เรื่องของการจัดการ Object ความแตกต่างระหว่างคลาสกับ Object นะครับ การกำหนด Access Modifier นะครับ หรือการกำหนด Visibility นะครับของ Property หรือของ Method ในแต่ละคลาสนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้งาน Constructor แบบย่อด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายของคอร์สนี้นะครับ ผมก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับ การสร้างคลาสแบบง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลงมือปฏิบัติแล้วก็ทำตามได้อีกด้วยนะครับ หลังจากที่เรียนจบคอร์สนี้ไปแล้วเนี่ย คุณเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะสร้างคลาสนะครับ แล้วก็ใช้งาน Object นะครับได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับในคอร์สนี้เนาะจึงเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับที่อยากเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเป็นนะครับ แล้วก็อยากจะนำไปใช้ประยุกต์กับงานหรือเครื่องมือนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Angular หรือ Nest.js ก็ตามนะครับ รวมถึงการนำคลาสนะครับไปใช้ประยุกต์ในงานในสถานการณ์อื่นๆด้วยนะครับ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ